สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เจาะประเด็นกับดิฉันศรีสุพางค์ธรรมาวุฒิคงไม่ต้องบอกว่าวันนี้เรามาสดกันอยู่ที่ไหนนะคะคุณผู้ชม ถนนข้าวสารต่อเนื่องถนนจักรพงศ์ค่ะ ยิ่งเย็นย่ำแดดร่มลมตกแบบนี้ บรรยากาศคึกคักอย่างที่เห็นนะคะ ดิฉันเองมือข้างหนึ่งถือบท มือข้างหนึ่งถือไม้ไม่มีอาวุธนะคะ วันนี้เนี่ยจะมีน้องๆหนุ่มสาวผู้ประกาศข่าวหน้าใหม่ เป็นแนวหลังเล่นสงครามน้ำกับพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่มาเล่นสงกรานต์กันวันนี้อย่างสนุกสนานทีเดียวค่ะ ภาพมุมสูงที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ เรียกว่าถนนจักรพงศ์วันนี้ค่ะ ที่จะต่อเนื่องเข้าข้าวสารตลอดทั้งสายอย่างที่เห็นเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นถนนไปจนถึงสุดถนนหลายกิโลเมตรนั้นต้องบอกว่าเต็มไปด้วยคลื่นมหาชนวันนี้ค่ะ ที่มาเล่นน้ำสงกรานต์กันต่อเนื่องตลอดทั้งวัน และวันนี้เราไม่ได้มีบรรยากาศเฉพาะแค่ที่ข้าวสารเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเจาะประเด็นของเราได้ส่งทีมข่าว ลงพื้นที่หลากหลายจุดค่ะ ที่พลาดไม่ได้เลย ต้องถือว่าเป็นจุดที่ถือเป็น unseen สงกรานต์ไทยแลนด์ที่เชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ รวมถึงบรรยากาศความเดือดร้อนของพี่น้องทางภาคอีสานที่ประสบกับภัยแล้งในช่วงสงกรานต์แบบนี้ ต้องปรับตัวกันอย่างหนักเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าจุดแรกเราจะไปดู Unseen Thailand กันก่อนที่ถือว่าเป็นตำนานสงกรานต์สามชนเผ่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยพื้นราบ ชาวปกากยอ รวมถึงชาวพม่าค่ะ ร่วมกันสืบสานการสักการะพระพุทธรูปหินอ่อนโบราณที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองกันมานานกว่า เก้าสิบ ปี ไปติดตามบรรยากาศที่นั่นกับคุณพัชรีสมภาค พร้อมอยู่แล้วในชุดชาวเขาเผ่าปกากยอสวยงามเลยนะคะ ติดตามกันเลยค่ะ
เทศกาลสงกรานต์ของทุกปีชนเผ่าปกากยอและพม่า พร้อมใจกันมาสมทบกับคนไทยพื้นราบจังหวัดตากค่ะ ร่วมขบวนแห่ส่งน้ำพระพุทธรูปหินอ่อน สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนทุกเชื้อชาติ ที่มีองค์เดียวในประเทศไทย เป็นการแสดงพลังศรัทธาและตอบแทนพระคุณที่ได้ปกปักรักษาบ้านเมือง และชาวบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข
พุทธรูปหินอ่อนองค์เดียวในประเทศไทยนะครับและมีสามองค์ในโลกแกะสลักพร้อมกันที่ประเทศพม่าเมื่อเก้าสิบปีที่แล้ว ปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ปากีสถานอินเดียนะครับและแม่ระมาดของเราปีนี้เนี่ย เป็นโอกาสสำคัญก็คือเป็น เก้าสิบ ปีของ พระพุทธรูปหินอ่อนวัดดอนแก้ว และเป็น เก้าสิบ ปีของวัดที่พระพุทธรูปหินอ่อนองค์นี้ประดิษฐานอยู่ ก็จะมี สาม กลุ่ม กลุ่มกลุ่มพม่าที่มาอยู่ในพื้นที่เมืองไทย กลุ่มชนเผ่า แล้วก็กลุ่มไทยพื้นราบ เป็นการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวในการแสดงพลังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่แม่ละมาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นของเมืองตากจังหวัดตากในครั้งนี้เนี่ย เกิดจากพลังศรัทธา
คุณผู้ชมคะขบวนแห่เทศกาลสงกรานต์ที่อำเภอแม่ละมาดจังหวัดตากนี้ค่ะเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าแต่ละชุมชนแต่ละท้องถิ่นเขาก็จะสะท้อนวิถีชีวิตดั้งเดิมของตนเองค่ะรวมถึงเรื่องของการแต่งกายด้วยค่ะอย่างชุดที่ฉันใส่อยู่นี้นะคะเป็นชุดของชนเผ่าปากากยอค่ะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มานานกว่าร้อยปีแล้วค่ะ ชาวปากากยอและชาวพม่าจะสวมชุดพื้นเมืองขับร้องเพลงเล่นดนตรีพื้นเมืองอย่างสนุกสนานค่ะสร้างสีสันให้กับขบวนแห่เป็นอย่างมาก สิ่งสำคัญที่ทุกชุมชนจะต้องมีมานั่นก็คือไม้ค้ำสลีก่อนวันงานชาวบ้านจะไปหาไม้ประเภทอะไรก็ได้ตามป่านะคะมีลักษณะเป็นง่ามความยาวไม่น้อยกว่าห้าเมตรนำมาทาขมิ้นตกแต่งด้วยกระดาษสีหรือดอกไม้ให้สวยงามแล้วนำขึ้นเกวียนแห่ขบวนเพื่อนำไปเข้าพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่วัดค่ะ อีกหนึ่งพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะคะก็คือการนำไม้กำสลีเนี่ยนะคะมาค้ำที่ต้นโพใช่ไหมคะตรงนี้มันมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
คำว่าค้ำสลีก็ขออนุญาตค้ำสลีหรือค้ำสีค้ำนะครับค้ำก็คือค้ำ ยันไว้ไม่ให้ล้มนะครับส่วนคำว่าสีหรือสลีเนี่ยคือหมายถึงต้นโพ
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นต้นไม้ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใครที่เอาต้นไม้มาค้ำมายันไว้เพื่อไม่ให้หักให้ล้ม ก็จะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ชาวบ้านยังเชื่อว่าเป็นการค้ำชูพระพุทธศาสนาให้สืบทอดต่อไปถึงชั่วลูกชั่วหลานด้วยค่ะ อีกพิธีกรรมยิ่งใหญ่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านจะถือฤกษ์วันสงกรานต์ประกอบพิธีนั่นก็คือการเปลี่ยนผ้าให้กับหุ่นขี้ผึ้งรูปเหมือนครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีซึ่งเป็นผู้อัญเชิญพระพุทธรูปหินอ่อนจากประเทศพม่ามาประดิษฐานที่วัดดอนแก้วแห่งนี้ค่ะให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแม่ระมาดเป็นการรำลึกถึงพระคุณที่ท่านได้สร้างศาสนสถานสำคัญและโรงเรียนให้กับเด็กๆในพื้นที่และชนเผ่าได้มีสถานที่ศึกษา
แสดงความกตัญญูกตเวที ต่อองค์พระเจ้าวิจัยขปีผู้สร้างบ้านสร้างเมืองในอดีตหรือว่าเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์เลยมีการเปลี่ยนผ้าและเฉลิมฉลองกันโดยที่ชวนเชิญชวนนะครับผู้ที่มาร่วมขบวนแห่ทั้งหมดนะครับที่เป็นลูกศิษย์ศิษยานุศิษย์และผู้ที่เคารพศรัทธาในองค์ครูบาเจ้าวิจัยขปี และพระพุทธรูปหินอ่อนนะครับแล้วก็ ประเพณีเนี่ย ลักษณะขบวนแห่วันนี้เนี่ย มันสะท้อนภาพวิถีชีวิตการหลอมรวมซึ่งวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นพื้นที่ชายแดน
การแสดงความกตัญญูรำลึกถึงพระคุณของผู้เฒ่าผู้แก่ที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็เป็นอีกสิ่งสำคัญนะคะ สะท้อนผ่านกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ เทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยนี้นะคะ กิจกรรมหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุค่ะ เพื่อแสดงความเคารพและก็ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ เป็นการขอพรเพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ตัวเองด้วย งานดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมไปร่วมกิจกรรมก่อน สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
สำหรับ Unseen สงกรานต์สามชนเผ่าที่จังหวัดตากจะมีขึ้นจนถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้นพลาดไม่ได้นะคะ